สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงจะพาไปทำผัดผักรวมกุ้งสดแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ก็มีน้ำมันพืช กระเทียม ต้นหอม พริกชี้ฟ้า น้ำมันหอย แล้วก็ผักรวม แล้วก็กุ้ง พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลา พร้อมแล้วน้ำมันใส่ไปเลย ตามด้วยกระเทียมเลย กุ้งลงไปเลย น้ำนิดหน่อย ตามด้วยผักเลย เอาละปรุงรสด้วยผงชูรสเลยนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ลุงชอบลุงต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน ตามด้วยน้ำมันหอยเลย น้ำปลาไม่ต้องน้ำมันหอยเค็มแล้ว พริกชี้ฟ้า เพิ่มความสวยงาม ต้นหอมเลย พอแล้วปิดแก๊สเลย เสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับ ผัดผักรวมกุ้งสดแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแหน่เด้อลุงจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้บายบาย